ตัวถั่ววัว ตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสาระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัว มีวอแหวนและหันอากาศมีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัวมีวอแหวนไม่มีหันอากาศมีวอแหวนไม่มีหันอากาศ ตัวถั่ววัวตัวชั่วกลัว รั้วสวนครัวมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัวมีวอแหวนและหันอากาศมีวอแหวนและหันอากาศควรช่วยกวนชวนพวกยวนล้วนทบทวนมีสระอัวเราอย่ามัวรีรอจงดูที่สระอัวมีวอแหวนไม่มีหันอากาศมีวอแหวนไม่มีหันอากาศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 60 นะคะเมื่อกี้เราได้ฟังเพลงสระอัวไปแล้วใช่ไหมคะ จะมีทั้งรูปไม้หันอากาศและวอแหวนนี่คือรูปของสระอัวและ วอแหวน อย่างเดียวไม้หันอากาศหายไปนั่นก็คือสระอัวเหมือนกันแต่ต้องมีตัวสะกดต่อท้าย จะเป็นเรื่องที่อยู่ในเล่ม2นะคะเดี๋ยวเราเอาแบบ เต็มรูปสระอัวก่อนก็คือไม้หันอากาศกับวอแหวนนะคะยังไม่ต้องไปลดรูปมันนะคะ เราเรียนตามขั้นตอนจะได้ไม่ยากนะคะ เพลงก็คือเปิดให้เด็กๆได้ ฟังแล้วติดหูไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหน้าที่เราจะได้มา เรียนกันนะคะก็คือบทกลอนนะคะอยู่ในหน้าที่73นะคะเด็กๆเปิดหน้านี้รอเลยนะคะเดี๋ยวครูปอยจะบอกวิธีการนะคะท่องกลอนอย่างไรถึงจะทำให้มันคล้องจองกันนะคะ สังเกตดูนะคะ ว่าแต่ละบรรทัดเนี่ยจะมี4พยางค์เจ้าลิงยิ้มหัวเห็นไหมคะ4พยางค์โยกตัวไปมาก็4พยางค์เพราะนั้นเราจะแบ่ง ทีละ2และก็2นะคะแบ่งทีละ2 2นะคะวิธีการ อ่านให้คล้องจองก็คือ ลิงกะ ตาขรัว มาตัวสีดำแล้วนะคะเจ้าลิงแล้วก็เว้นวรรค ยิ้มหัวเห็นไหมคะเจ้าลิงเว้นวรรคยิ้มหัว โยกตัว ไปมาตาขัว ทำท่า เข้ามา ขับไล่ ลิงวิ่งแล้วก็หยุดเนาะจุกตูดรุดข้าม รั้วไป ตาขรัวมีรอเรือควบด้วยนะคะชอบใจ ร้องไล่เสียงดังอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิงกะตาขรัว เจ้าลิงยิ้มหัว โยกตัวไปมาตาขรัวทำท่าเข้ามาขับไล่ลิงวิ่งจุกตูดรุดข้ามรั้วไป ตาขรัวชอบใจร้องไล่เสียงดัง ถ้าเด็กๆยังอ่านไม่ได้ยังท่องไม่ได้ผู้ปกครองไม่ต้องไป ตกใจหรือว่า กังวลใจนะคะเป็นคำกรที่ถ้าเด็กๆได้ฟังบ่อยๆนะคะเปิดคลิปครูปอยดูบ่อยๆแล้วก็จะจำได้นะคะเหมือนเพลงนะคะเปิดบ่อยๆจะจำได้เองโดยที่แบบเด็กๆอ่านหนังสือไม่ออกนะคะการนำเข้าสู่บทเรียนบางครั้งก็จะนำด้วยกลอนนำด้วยเพลงนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือครูปอยเนี่ยจะฝากหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์นะคะ พยางค์เดียวที่เด็กๆจะต้อง อ่านให้ได้นะคะในแต่ละบทจะมีหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะเอาหน้านั้นให้ได้นะคะสำหรับหน้าพวกนี้ถ้ายากเกินฟังไปบ่อยๆเดี๋ยวจะได้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องกันอีกรอบไหมคะบทที่15สระอัว ลิงกะตาขรัว เจ้าลิงยิ้มหัว โยกตัวไปมาตาขรัวทำท่าเข้ามาขับไล่ลิงวิ่งจุกตูดรุดข้ามรั้วไป ตาขรัวชอบใจร้องไล่เสียงดัง ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีบทกลอน แค่สระอัวนะคะ ลิงกะตาครัวนะคะ ออกเสียง ครัว มีรอเรือมาควบด้วยนะคะ บางคำที่ครูปอยฝึกเราให้เด็กๆออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าภาษาไทยนะคะ มัน ต้องใช้การเขียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการออกเสียงที่ชัดเจนจะสัมพันธ์กับการเขียน ที่ถูกต้องนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อน ฝากบทกลอนนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ